โอ้โหซุดมันทำไมเนี่ย
มิดเจ็บมิดเจ็บมิด เจ็บ
Stay with me
แต่การมันอ้อมได้ซุด
ได้เลยเพื่อน
เพื่อ
โอ้โห
ไอสัตว์ไม่น่าหันเลยเฮีย
ไหวไหวอยู่พี่ไหวอยู่ไหวอยู่
พัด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 
ครับ
มาพี่พี่กับเออเออมาพี่พี่กับพี่เกมบุกที่ที่สุด
ได้
อันนึงพี่เอากำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป
คือเกมรับ ไอ้เกมรับที่ดีที่สุดคือเกมบุก
โอ้ยควายเอ้ยพูดก็ไม่ถูก
พัดพัดพัดพี่ต้องการความช่วยเหลือ
ไม่มีนะ ไอ้อ้ำ
พัดดูนะเดี๋ยวพี่พี่จะไม่ทำให้น้องผิดหวังไอโฟนดูไอโฟนดูดู scoreboard เลย
สโมกมิด
กูจะคอยดู
ไอ้เหี้ยเอ้ยหกสิบเก้ากูไม่อยากบอกต่อไอ้สัตว์
นี่ไง
กูใช้ปืนที่ดีที่สุดในเกมนะ
เป็นไร
ไม่ได้มีถึงหนึ่งกระบอกมีถึงสอง
เฮ้ยเฮ้ยได้ตัวนึง
ไม่ได้มีไม่ได้มีแค่กระบอก
สองตัว
ไม่
เดียว
เท
มีตัวมีตัวมี
นะเพื่อน
เทเทพี่เท
ตัวมีตัวมีตัวขวาขวาขวา
มาปืนที่ดีที่สุดในเกม
เออ
โหดจัด
สโมกอะไรหน่อยก็ได้นะเออ
smoke smoke ไอ้เหี้ย smoke ติดเจ๋ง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 
ไอ้เหี้ยสองเหี้ยตัวนึง เอาซ้ายหนึ่งอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ยบอดบอด
โอ้โหเหี้ยหน้า
What the
บอด
บอดโอ้โห
fuck เข้าใจ ฮาร์ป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 
เฮ้ยเฮียกูดอดนี่กูยิงโดนได้เย้
โอ้โหสองตัว
คนพีกอะ
บานาน่า
บานาน่าก็แค่ชื่อชนิดกล้วยนะ
เออเจอเอเอสดิ
เออเฮ้ยเฮีย
บานาน่าไม่ใช่ผลไม้ไอ้เหี้ย
สอง
โฟนแม่ง
ไม่ใช่ชนิดกล้วย
ตัวเหรอ
เอาเรื่อง
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
สัตว์
สองตัวเหรอสัตว์สองตัวเหรอ
เฮ้ยบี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 
เฮ้ยอยู่นี่ตัวท้ายอยู่นี่ตัวท้าย
เออไปบีดิบีดิบีดิเปิดขนาดนี้แล้วเอ
เอ
อ
เออดีแม่งโง่ละทีมันแม่งราวนี้แม่งดีที่สุดในชีวิตกูเลย
อ
เออลายดีสุดแล้ว
โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยอะไรครับเนี่ยเหี้ยอะไรครับเนี่ย
ไอ้เฮียกูว่าอย่างเงี้ยเราเล่นเงี้ยทุกตาเราไปแข่งเมเจอร์ยังได้
ตัวเดียว
จริงจริงจริงไอ้
โอ้โห
อ๋อ
เฮ้ย
แต่อยู่ที่เราเล่นได้ตาเดียวเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่มีเซตโมไม่มีเหี้ยทั้งนั้นแล้วพวกเรา
เออแต่ว่าได้ตาเดียวไงไอ้เฮีย
นี่ไงเมน
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้อ้าม
ไอ้อ้ำไอ้อ้ำเฮ้ยอ้าวชิบหายแล้วอ้ำ
กูเพิ่งวิ่งมาไอ้เฮีย
เฮ้ยอ้าว
เฮ้ยเฮ้ย
กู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 
ซวยแล้วอ้ำ
ไม่ทันแล้ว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 ไม่มีกู้เหี้ยวิ่ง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 
ไม่ไม่ไม่ทันละไม่ทันละไอ้เหี้ยไม่ทันละไม่ทันละ วิ่งเลย
กูไปเลยกูไปเลยกูไปเลย
วิ่งเลย วิ่งไปฆ่ามันเลยวิ่งไปฆ่ามันเลยไม่ทันละ ยังไงก็ไม่ทันเว้ย
มึงไปฆ่าเลยมึงไปฆ่าเลย
อะไรครับ
ยัง
ชอบไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูโก้อยู่มึงทำอะไรไอ้เหี้ย
กูเดินตามมาอยู่ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูตลกว่ะไอ้เหี้ยแม่งแบบจะวิ่งไปฆ่าเพื่อนบอกกู้จะวิ่งไปกู้เพื่อนบอกฆ่า
ชอบไอ้เหี้ย โอ้โหไอ้
อืม
ช็อตช็อตเตรียมตัวเตรียมตัวช็อตเตรียมตัวช็อตช็อตช็อต
เหี้ย ไอ้สัตว์สองเม็ดไอ้เหี้ย
เออถูก กูน่าจะเอว่ะ
เออกูว่าไปเอ
เอ้ยหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าเออเออเออลงแล้วแพนมาแล้วแพนแล้ว
บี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  วางแล้ววางแล้ววางแล้ว
นั่นรอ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 ซ้าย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 
มันมันได้ยินเสียงมึงอะเอ้ยเอ้ยซ้ายเออ
เออสวยสวย
สวย
เออ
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 เอ้
เออขวา
ขวาขวา
ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ขวาขวา
แอบแอบไว้แอบไว้แอบไว้แอบ ระวังขวา
มึงโผล่
ปืน
ระวังขวา
มึงโผล่
โผล่ปืนโผล่ปืนโผล่
ระวัง
มึง
ปืนโผล่
ขวาเออ
ปืนโผล่
เอ้ยเอ้ยสองตัวเลยสองตัวเลยข้างล่างเลย
มาแล้วมาแล้วตัวนึงอีกตัวนึงขวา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 
เอออีกตัวนึงอีกตัว
โอ้ยเฮีย
ขวาโอ้ ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เกือบแล้ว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 
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบรอแล้วเกือบรอแล้ว
เฮ้ยแล้วความผิดที่โฟนความผิดที่โฟน
กูไม่คิดว่าไกลขนาดนี้
โหแม่งอยู่ข้างบน
ทำไมต้องเป็นกูอีกแล้วเด็กชอ
เฮียแม็กมีจา
เฮียเอาแม่งได้โชว์ตลอดเลยว่ะเฮีย
เพื่อนเขาเพื่อนเขาอยู่มีกันสี่คนเนี่ยเพื่อน
เฮียเอาแม่ง ได้โชว์ตลอดเลยว่ะอิจฉาว่ะ
ดันดันบุกอะไรนี่ดันบุก
เฮ้ยนั่นไง แล้วมาเลือกปืนละ
นี
ดูพี่น้อง
่
นี่มาแล้วเฮ้ย
เอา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 เออปืนความหวังปืนความหวัง
เฮ้ย โอ้แล้วแล้วระวังวินโดว์นะ
เอ้ย
เอาดิเอาดิเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออ
เฮ้ยซ้ายหรือขวา
ทะลุเลยทะลุได้ทะลุได้
เอ้ยเอ้ย
เออ
ย่อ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 
อย่าล้นอย่าล้นอย่าล้น
เอ่อหนึ่งสองไป
มันทำมันเวพี่มันทำมันเวพี่
อยู่ไหนอะ
แอปเหรอ
เออ
อู้ยกำลังอ้อมมาเลย
กูไม่เห็นแม่งทำกูยิงมั่วไอ้เหี้ย
ปืนให้เก็บตัว ไม่แต่สเกลเหี้ย
ไงแม่งเจอแบบผู้เล่นพรสวรรค์น่ะ
เชี่ย
จริงๆแม่งพูดแม่งเจอผู้เล่นตองฟังจองชิงไง
โอ้ย
ไอ้เหี้ยคืออะไรวะ
ยอม ยอมไม่ล้นดิพี่พี่เอ็ดระวังลองพี่นี่ไง นี่ไง
under under ตัว under ตัว short ตัวหนึ่ง
หายแล้วไอ้เหี้ย บุญมองแมป
short ตัวหนึ่งอ้ำอ้ำ short เพื่อนเพื่อน ใครจะเข้าออก
สวยพี่ตัวิ
เฮ้ยเก น
พี่สองตัวสุดท้าย
เอาตัวเจ็บ
เออ
เฮ้ย
เอออะไรอะไร
เฮ้ย เออ
อยู่ไหนวะเฮียตัวท้ายเนี่ย
เฮียมุมก๊อตเหรอมุมก๊อต
ผมโหดไว้
under
อ้
ผมโหดไว้
ไม่มีอ่ะ
าว
พี่พาเลทอยู่พี่พาเลทอยู่พี่พาเลทอยู่เฮ้ย บอมดับ bomb drop bomb drop
เก้าสิบเก้า
เอาไหนพี่
เก้าบี
นัดเดียวก็ล่วงแล้วพัด เฮ้ยเหี้ยไม่โดนเล่นซ้ำไปสัตว์
เอ โหโดนทะลุสโมกตาย
โอ้ โหเย็ดแหนม
ทะลุสโมกโดนคู่เลยเฮีย
สามตัวเลยเฮียสโมก
อ่าไหนอ้ามบอกอ้ามโชว์บ้าง
อืมมาแล้วหนึ่งนัด
นี่อ้ามโชว์บ้าง
อืมเอา
นี่
โอ้ยมาแล้ว
แล้วสะบัดสะบัดสวย หน้าขาว
ร้อยบอด
เฮ้ยเฮ้ยโดนสโคป
ไอ้กูกดคลิกซ้ายแล้วมึงไม่ออกวะ
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบหล่อแล้วเกือบหล่อแล้ว
เกือบเกือบหล่อละ
กูชอบเวลากูเหลือคนเดียวนะไอ้เหี้ยเหมือนกูไม่เหงาอะ
อ่ะงั้นเราวิ่งไปตาย
เออได้
อ่ะเราวิ่งไปตาย
พาร์ทไอ้เหี้ย
ได้ได้ตายแล้ว
โอ้โหขวา
ช็อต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 
เฮ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวใครยิงเหี้ยเนี่ย
มันเดินมาทีดิ
เอ
ไอ้เหี้ย
อ
ช็อตช็อตตัวหนึ่งนะช็อตตัวหนึ่ง ไอ้เหี้ย bomb plant ก่อน plant bomb ก่อน plant bomb ก่อนไม่ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์เชียวเชียวไม่แฟนระวังระวัง
พี่ระวังแฟงฮะ
ตูดแม่งจะไหม้อยู่แล้ว
What the fuck
เง่
เหี้ยร้องไห้เลยสัตว์ไอ้สัตว์
อะ
ขอควอดคิว ไม่ขออะไรเยอะ
ยากยากเกินไปว่ะสำหรับกู
พวกมึงทำได้ไอ้เหี้ย
กูเชื่อใจตัวมึงมาแล้วเอ้ย
กูกำลังมอง
เหี้ยมึงจะดูอยู่โลไหนเสียงเบานะ ไอ้เหี้ย
ตายเลย
กำลังกำลังห่วงเก็บเสียงเลยเคี้ยแม่งยิงหัวกูเฉยเลยเคี้ย